เสียงจากประชาชนที่เป็นห่วงกับสถานการณ์บ้านเมืองในขณะนี้ดังขึ้นจากบุคคลหลายฝ่ายนะครับ และอีกหนึ่งเสียงที่คนในสังคมควรหยุดรับฟังก็คือเสียงจากเยาวชน เพราะพวกเขากำลังจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในอนาคต นักข่าวพลเมืองกรุงเทพได้รวบรวมคลิปที่สัมภาษณ์เด็กๆจากหลายพื้นที่ และนำมาเล่าเป็นเรื่องสู่หน้าจอทีวีไทย ติดตามได้จากนักข่าวพลเมืองครับ
คลิปหลายคลิปที่นำมาร้อยเรียงกันของเยาวชนจากหลายพื้นที่ ถูกส่งเข้ามาทางทีวีไทย ซึ่งเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างสื่อกระแสหลักกับนักข่าวพลเมือง โดยพื้นที่นี้เปิดโอกาสให้เด็กๆได้เสนอความคิดและความรู้สึกในมุมของเขา ต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้น และตั้งข้อสังเกตกับสิ่งที่ผู้ใหญ่กำลังทำอยู่
กลุ่มคนเสื้อแดงไป กรุงเทพเพื่อเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรียุบสภา มันทำให้ รถแล่นไปไม่ได้ค่ะ แล้วก็ต้องติดตรงนั้นเสียเวลาการทำงานค่ะ แล้วก็ เห็นบางคนใช้ความรุนแรงอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่เหมาะสม ไม่สมควรทะเลาะกันเลยอะค่ะ ก็พูดกันดีๆดีกว่า
คนไทยนำกันเป็นหยังคือบ่ฮักกัน เป็นหยังต้องแตกความสามัคคี แต่ขนาดส่ำนี้ก็เศรษฐกิจบ้านเมืองก็ยังบ่ดีอยู่ แล้วเฮ็ดมาเฮ็ดชุมนุมจั่งซี้แล้วเศรษฐกิจบ้านเมืองจะดีขึ้นยามใด อยากให้คนไทยฮักกันมากกว่าที่จะมาชุมนุมเสื้อแดงเสื้อเหลืองจั่งซี้
หนูคิดว่านะคะ เราอ่ะน่าจะปรับความเข้าใจกันได้แล้วค่ะเพราะว่าเรื่องนี้มันก็นานแล้วเหมือนกันเลยก็อยากจะให้ ทั้งสองฝ่ายหันหน้ามาคุยกันค่ะ หนูก็ไม่รู้ถึงเรื่องปัญหาของ ทั้งสองฝ่ายมากเท่าไหร่ค่ะก็หนูก็อยากเป็นตัวแทนนะคะ ก็อยากจะให้มันจบจบสักทีอะค่ะเพื่อประเทศไทยของเราจะสงบสุขสักที
เราต้องไม่เบียดเบียนผู้อื่น แล้วก็ต้องไม่ทำลายผู้อื่นก็ต้องทำให้ พวกชุมนุมหยุดเบียดเบียนผู้อื่น แล้วก็ ให้สามัคคีกันส่งดอกไม้ไปให้ด้วยนะครับ ให้ทุกคนรักกัน
แม้วันนี้เหตุการณ์บ้านเมืองของเราจะยังไม่สงบ แต่เสียงสะท้อนของเยาวชนจากทุกส่วนในประเทศ ที่พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า อยากให้ผู้ใหญ่ทุกฝ่าย ยุติปัญหาด้วยการประนีประนอม เพราะขณะนี้เสียงของเด็กๆที่มีความรู้สึกเป็นห่วงบ้านเมือง เริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ และจะดังต่อไปจนกว่าสภาวะบ้านเมืองจะเข้าสู่ความเป็นปกติสุข
รักกันรักกันรักกัน